โอ้ลำบากเว้ย
แม่หนูม้วนไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่มันจะขูดได้
เจ็บช้อนหน่อยอ้าวช้อนหายละลายหมดแล้ว ไอ้คนช้อนไม่
ไม่ได้
ทำไมเป็นคนไม่ขายวะ
มีน้ำร้อน ช้อนปลอมป่ะครับ
เกี่ยวเลย
ขูดได้แล้ว
ไม่สีนี้
ใช่ขูดได้เลย แล้วไม่ต้องลึกดิไม่ต้องลึกเอาแบบแค่บางๆอ่ะ
เอาสั่งจากลุงผม
ถ้าลึกมากแล้วมันจะไม่สวย
ม้วนให้หน่อย
ทำเอง
ม้วนให้หน่อย
ไม่ทำให้
ม้วนไม่เป็นนะม้วนแล้วมันเละเห็น
ร้อน
เหมือนตอนนั้นนะ
พี่ไม่เอาจะได้
อ่ะ
โอ้ยมันก็ค่อยๆได้ไหมเล่า
โอ้
ยมันน้องมันโยกยาก
อ่ะอ่านี่ไปม้วน
มีแผนกม้วนด้วยอ่ะแผนกขูดแผนกม้วน
หมดเร็ว
เดี๋ยวเราจะเรียงคองแคงแล้วเราก็จะเรียงมะพร้าวให้มันแบบเหมือนของจริงมากที่สุดนะ
โอ้โหพรสวรรค์ล้วนๆ
อุ้ยอันนี้สวยสุดตั้งแต่ทำมา
เหมือนเนย
สวยสุดได้ขนาดนั้น
ต่อไปก็เดี๋ยวจะ
สวยมาก
ใช่เดี๋ยวจะต้องเรียง ต้องเทต้องเทน้ำเทียนเป็นพื้นก่อนรอบนึงครับ
เร็ว
ไม่ใส่น้ำสาว
มันบอกมันดี
อ๋อบอกพร้อมแล้ว
อ่าตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่
ไม่ไม่ปลา
เทพื้นให้กะลาแล้วนะคะ
ไปวางวาง
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาของแข็งที่เด็กๆทำเข้าไปเรียง
ใส่น้ำหอมนะชอบกิน
นี่แหละ
เรียงสลับกับมะพร้าว
เดี๋ยววาง
ซี เค วัน คืออะไร
วางกิน ซี เค วัน ไง
อันนี้เดี๋ยวศิลปะจะเกิดแล้วนะคะ
เดี๋ยวยังไงมันจะมองไม่เห็นอยู่แล้วไง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาพวกนี้มาเรียง
ส้ม
แล้วเราก็ราดราด
เฮ้ยกลิ่นส้มอะแบบโคตรส้มอะ
เอากูเกิลนัทมาดิกูเกิลนัท
เดี๋ยวก็ไปไปไปผสมตัวใสมาให้นะ ตัวใส
ไม่เห็นเลยว่าหอม
นี่นี่
ไม่ใช่
ตอนนี้เด็กๆเขาใช้น้ำมันหอมลงกันไปแล้วนะคะ
เนี่ย coconut coconut
โอ้โห
นี่ coconut
อันนี้ฝาคุกนะ
เอ้ยกลิ่นส้ม
ไหนว่ากลิ่นที่เตวา
โอ้โหตัดที่ชื่อว่าอะไรอะที่มีเขา
เออนี่ไงมีกลิ่นโลตัสด้วย
ครับ
ถ้าเดี๋ยวแล้ว
ที่มันมีคำว่า wood อะที่มันมีคำว่า wood คำยาวๆเออนั่นแหละเปลือกไม้อะ
ใช่ใช่กลิ่นมันจะไม้ไม้มากเลยนะ
หมดยัง
sandalwood ผสมกับเปปเปอร์มินต์ดีนะ
อืมส้ม
ออยเป็นไงบ้าง เฮ้ย ออยสูงขึ้นมา
เฮียคนดีใจอ่ะแม่
เฮ้ยเมื่อก่อนนี้ตัวแค่นี้นี่หว่า
เอาอันจิ๋วเลย
เมื่อก่อนอ้วนอ้วนยืด
อ้วนด้วย
เอาก่อนเอาก่อนยังไงนะ
อ่ะอ่ะ
อะไรอีกอะ
พูดสีนี้สวยสุด
ไม่ใช่พี่
เผือกเผือกเผือกเน่า
เขาเรียกว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอามาทำเนี่ย
กลิ่นอะไรอ่ะไอ orange กับ coconut
โอ้
วันนี้แข็ง
เฮ้ย orange strong มาก
orange นะ
โคโคเลน
นี่
แตกอะ
แก๊ป
ผมครับ โอ้ดูดีเพื่อทำให้ให้เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กะลาของคนอื่นๆนะลูกอะไรนะ
โอ้ผมไม่มีอันเนี้ย
อ่าเทกัน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ทำไมนั่งขูด
อันนี้คือกินอะไร
เรียกเป็นโกโก้
โอ้ยนี่น่ารัก
สีสวย
ไม่ออกมาแล้วสีดีอ่ะ
หอมไหม
เราต้องทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หอม
ไม่
งั้นเราทำได้หลาย ๆ สีแล้วเพราะนั้นทำอะไรอยู่คะอืม
ทำมือยังเยอะ
ทำอะไรอยู่คะนะ
นอกจากนี้
เป็นแบบนี้แล้วไงต่อดี
อันไหน
ไม่
นี่ของใคร
ถ้าทางไม่ได้เป็นของแข็งแล้วแหละ
ครับ
ทั้งสองมือ
อย่างดี
แน่นอนครับสบู่ล้างออกนะครับ
ออกครับออก จะล้างมือเลยไหม ยังไม่ต้องล้างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำทำให้เสร็จก่อน
ก็เลี้ยงให้มันสวย
ได้บอกปาง
เนี่ยเดี๋ยวสักพักให้มันเริ่มเริ่มเสร็จปั๊บเราก็ วางวางให้แบบว่าจะดูให้มันดูสวยแล้วเราจะมีน้ำใสราด
ถ้าอย่างนั้นมัน
ถ้าใครอยากจะล้างมือเข้าไปแต่มันจะ
ได้ได้อ่าอันที่ใกล้แห้งแล้วเรียงได้เลยนะ
อ่า
วันนี้อันนี้แห้งแล้วนะ
เราเรากะว่าคือจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราละว่า
ต้องต้องเรียงแล้วนะ
อ่า
อ๋อ
แล้วเรามีตัวนั้นด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเรามีเล็ก ๆด้วยนะ
เฮ้ยสีม่วง
อันอันเล็กเนี่ยจะไม่จะไม่จะไม่เอาก็ได้นะ เรียงตัวหลักก่อนก็ได้
แห้งแล้ว
เพราะว่าเรามีมะพร้าวด้วย อย่าลืมเรียงมะพร้าวลง
อันนี้ยังไม่แห้งเลย
ไม่มันอันนี้ขนม
เสียงดังดิ
อ้อยของอ้อยเทพื้นยัง
เอง
เทพื้นยัง
เทพื้นเลยครับ
พื้นก็ลามัวแต่เล่นอะไรอยู่เนี่ย
เทพื้น โดนแม่ด่าไปดิ
เนี่ยเนี่ยเทพื้นแบบเขาอะ
โอเค
อุ้ยมันยังไม่แข็ง